รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานส่งผู้ช่วยเปิดงานอาชีพอิสระ เพื่อคนไทยมีงานทำ เตรียม ห้าสิบ อาชีพอิสระ ทดลองฝึกฟรีตลอดงาน วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบหมายนายสุรชัย ชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน อาชีพอิสระเพื่อคนไทยมีงานทำ ท่ามกลางสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติ ณ ห้องประชุมชั้น ห้า กระทรวงแรงงาน โดยมีนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน นายพโรจน์โชติกเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางาน และผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานร่วมพิธี
ในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยทำให้คนเนี่ยผันมาทำอาชีพอิสระมากขึ้น พันธกิจของกระทรวงแรงงานในเรื่องการส่งเสริมคนมีอาชีพหรือมีงานทำโดยพื้นฐานนั้นเราต้องสู้กันที่เรื่องของ up skill re skill และ new skill อย่างกลุ่มคนที่มาเนี่ยตั้งแต่นักศึกษาจบมาก็อาจจะไม่เข้าทำงานประจำเลย อาจจะยึดอาชีพอิสระเลย ก็มาเรียนรู้อาชีพที่นี่ กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ประกอบอาชีพแล้ว ก็ลองมาศึกษาว่ามีอาชีพอะไรที่เราควรจะเอาไปพัฒนาหรือไปทำต่อ แล้วยังมีกลุ่มเปราะบาง เช่นกลุ่มคนพิการ ซึ่งจะเรียนรู้วิธีการนวด เรียนรู้การทำกาแฟ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่เกินความสามารถของเขาที่ทำได้ รวมทั้งวาดภาพด้วยนะฮะ กระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานให้ความสำคัญในกลุ่มอาชีพเหล่านี้ จึงจัดงานเฉพาะกลุ่มอาชีพอิสระ คนไทยมีงานทำ
โดยมีการจัดกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การมอบโล่รางวัลให้ผู้นำกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน ที่มีความเข้มแข็งที่เป็น best practice และเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการ เพื่อให้ผู้สนใจได้มีแนวความรู้และแนวทางเกี่ยวกับการบริหารจัดการกลุ่ม รวมทั้งมีการสาธิตและฝึกปฏิบัติอาชีพอิสระ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานนำความรู้จากการฝึกปฏิบัติไปพัฒนาหรือต่อยอดในการประกอบเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมต่อไป อีกทั้งยังมีการจัดแสดงและให้ความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจแฟรนไชส์และธุรกิจแบบฟู้ดทรัค การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าของกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน การให้บริการแนะแนวอาชีพ ให้คำปรึกษาด้านอาชีพ การทดสอบความพร้อมทางอาชีพ การเรียนรู้อาชีพเสมือนจริง และการจำลองการทำงานของกลุ่มเปราะบาง คนพิการ ซึ่งทั้งหมดตอบสนองต่อการบรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ และแผนแม่บทด้านการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต ด้านนายไพโรจน์ โชติกเสถียร อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่า ขอเชิญนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทุกคนที่กำลังมองหาไอเดียในการประกอบอาชีพอิสระ เที่ยวชมงานอาชีพอิสระเพื่อคนไทยมีงานทำที่จัดขึ้นในวันนี้ได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาที่กระทรวงแรงงาน ถนนมิตรไมตรี ดินแดง โดยกรมการจัดหางานได้เตรียมกิจกรรมที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ อย่างการทดลองฝึกปฏิบัติอาชีพอิสระ อาทิ การทำเก้าอี้สวยด้วยโมเสก การทำบุหงาอบแห้ง การทำบาล์มจากสีผึ้ง การทำข้อมือคริสตัลแฟชั่นเกาหลีเป็นต้น เลือกช็อปผลิตภัณฑ์ดีๆ จากกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน ที่มาให้บริการจำนวน ห้าสิบ กลุ่ม อาทิ กลุ่มจักสานบ้านสะตะลุง กลุ่มทอผ้าบ้านนาเมือง กลุ่มพึ่งงานกระจูดบ้านห้วยลึก และชิมอาหารอร่อยๆ จากฟู้ดทรัค และแฟรนไชส์ที่จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มภายในงานถึง สิบ ร้านค้า อาทิ ร้าน The Lips เนื้อย่างโคขุน ร้านบ้านฉันสเต็กเฮาส์ ร้านกุ้งอบวุ้นเส้นเศรษฐี และร้านร่ำรวย อบวุ้นเส้นและเย็นตาโฟ ซึ่งกรมการจัดหางานเชื่อว่าทุกคนที่มาร่วมงานจะได้ไอเดียได้ความรู้ผลิตภัณฑ์ดีๆ จากกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน ติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอน หรือหากใครที่มาร่วมงานไม่ได้ สามารถติดตามไลฟ์สด การจำหน่ายสินค้าของกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน ได้ที่เพจ Facebook กรมการจัดหางาน หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง กรมการจัดหางาน